เอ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  Hello hello guys it's me today อ่ะวันนี้เราจะมาเล่น Blox Fruits ต่อ เดี๋ยวคราวนี้ผมได้ซื้อดาบกับผม ปลดล็อกออร่าแล้วปรากฏว่าผมมีแต่ผมลืมเปิดเออก็คือวันนี้เราจะมาอ่าอ่าผมขี้เกียจทำกฎกติกางูบ้าบ้าบอบอเด็กเกย์แล้ว ขี้เกียจทำจริงๆแล้วผมไม่อยากทำแล้วผมไม่อยากไม่อยากทำผมไม่อยากทำแล้วโอเคผมผมไม่ค่อยอยากทำแต่ว่านั่นคือทำไมผมจะให้เขาผมจอยมาแล้วสุ่มผลให้เพราะผมขี้เกียจทำอ่ะโคตรยากเลยว่ะนี่นี่นี่ผมต้องฟันใช้ดาบดาบปกติถ้าผมซื้อดาบอื่นได้แต่ว่า นอกจากนั้นน่ะก็ไม่ค่อยได้อะไรมากโอเคแป้ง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 โอเคเขาผมจอยมาแล้วเขาปกติเราจอยมาแล้วมิสโอเคก่อนที่แต่ว่าเราจะต้องซื้อเรือก่อนเราจะได้ไปเกาะป่าตึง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 นี่ไงมีสอง เอ็ม เพราะผมโดน เอ็น พี ซี ฆ่าบ่อยเกินนี้เราก็จะออกเดินทางสู่โลกที่ก้าวไกลนะครับเฮ้ยผลพระโอ้ผลพระโอ้โนโอ้โนผลพระมาผลพระมาทุกคนเราต้องรีบมาเกาะป่าเพราะไม่มีใครอยู่เกาะป่าแน่นอน <laughs> ผมขี้เกียจฟาร์มแบบนั้นจริงๆอ่ะมันฟาร์มยากอ่ะจริงๆนะผมปลดล็อกสกายจำแล้ว มันฟาร์มยากดูดิดูดิคุณ คุณขนาดรูปแม่งยังมีผลปีศาจเลย มันขอ มันขอผลน่ะเออผมรู้สึกไม่ค่อยแฟร์ เอ้ย มา ไป ทาง อืมใช่ตรงนั้นแหละ ตอนนี้ผมกำลังบังคับอาเขาเหยื่อเขาหนึ่งของผมนะ เดี๋ยวมันก็จะมาถึงแล้ว สักพักหนึ่งมันก็จะเข้าวิว โยมันมาแล้ว โอมาแล้ว ผมใช้ iPad อีกอันนึงของผมบังคับ นี่แพงมากว่า โอ้ผลเฟรม ผมได้ผลเฟรม โอเคดอก เพราะที่ผมจำได้ ในอาเขาผมมี ไหม อาเขาผมไม่มี ผมรู้สึกเสียหน่อยแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมก็จะสุ่มอาเขานี้ อีกรอบหนึ่งดี เย้ ได้ผลเฟรมแล้ว ยำยำยำ Let's go ผมรู้สึกว่าผมโชคดีมากๆที่ผมคิด ที่จะทำสิ่งนี้ไว้ อ่า <laughs> ผม refund ได้ ผมมี refund อันนึงพอดีเลย ว้าว เดี๋ยวสิ สาม สาม เรายังเอาเลือดอยู่ดีแต่ว่า กลับบ้าน กลับบ้านกันเย้ ผมได้ผลแล้ว <laughs> ผมรู้ว่าคนส่วนมากน่าจะหงุดหงิดมากๆหลังจากเมื่อกี้นี้ แต่คราวนี้ผมไม่มีฮาคิแล้ว โอ้โห ผมก็ยังต้องฟาร์มใช้ฮาคิอยู่แต่ว่าไม่มาก ไม่มากเท่ารอบก่อน ปิ้ว ผมสามารถแบบ แมวนี้ได้ มันไม่ใช่ผลแสงหรือผลน้ำแข็งหรืออะไรที่มีอาวุธ M เอ็ม หนึ่ง แต่ว่ามันยังดี โอ้ ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะที่ผมทำสิ่งนี้ขึ้นมาคือ มันฟาร์มยากจริงๆอ่ะ คุณต้องเข้าใจว่ามันฟาร์มยากอ่ะ มัน ฟาร์มยากจริงๆนะผม ถ้าท่านผู้ชมหงุดหงิดผมก็ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะมัน มันคือ Blox Fruits อะผมจะฟาร์มไม่ใช้ผลปี คือมันฟาร์มยากแล้ว ผมไม่ได้อยากเป็นเด็กขอผลด้วย โอเค ผมจะไม่มีวันเป็นเด็กขอผล แบบเฉพาะในแบบคลิปก่อนนะ แต่ว่าตอนนี้ผมต้องเปลี่ยน มันต้องมีวิธีได้ผล ผมขี้เกียจแบบฟาร์มถึงเลเวลหนึ่งร้อยให้ใช้ผลปีศาจนี่มันมัน มันทรมาน ถ้าถ้าเคยทำอ่ะ มันทรมานจริงๆ ถ้ามีใครเคยกล้าทำพออ่ะ มันทรมานมากๆ ถ้าไม่มีผลอะไรอะไรสักอย่างอ่ะ ฟาร์มถึงเลเวลหนึ่งร้อยอ่ะ มันทรมานมากๆ ออกละ ตีไม่โดน ก็คือวันนี้เราต้องมาฟาร์มถึงเลเวลหนึ่งร้อย อ่า เอ๊ะ ทำไมผมตายอ่ะ อ๋อ คนนี้แม่งอยากฆ่าผมว่า โคตรแย่ ใจร้ายว่า โอ้โห โอ้โห โอเค สิ่งที่แย่คือเขานี้ไม่มี Robux เลย แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก ไม่มี Robux คงไม่เป็นอะไรมากหรอก ฮ่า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  อืมไม่เป็นอะไรหรอก มันจะเป็นอะไรยังไง เอาแบบ คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง มันน่าจะไม่เป็นอะไรหรอก โอ้โหนั่นแหละ แป๊บนึงนะครับ โอเค ได้แล้ว เย้ โอ้บรา อ่ะ เอาใหม่ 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 ผมเชื่อว่ารอบนี้เราจะได้ จะได้เซิร์ฟดีๆ ดูสิ refresh refresh เกาะสกายเพียคือเกาะที่ยากที่สุด ถ้าคุณเคยเล่นเกมนี้คุณจะรู้ เกาะสกายเพียเป็นการทรมานอะ คือความทรมาน ความทรมาน ไปกัน อ๋อ แล้วผมจะฟาร์ม quest pirate เนี่ย เพราะมัน ฟาร์มง่ายกว่าเยอะ เรียบร้อย ผมจะตีพวกตัวพวกนี้ใช้ดาบคาตานะ ผมจะได้ เอา เอาช่วยฮาคิของผมหน่อยนิดนึง ช่ <laughs> วยฮาคิ คราวนี้ผมจะ ผมเลือกที่จะไม่เปลี่ยนผลแล้ว ใช้ผลนี้ไปเนี่ย ง่ายๆ เพราะผลไฟมันก็พอได้อยู่ นอกจากเราเจอผลดีกว่านี้ผมอาจจะเปลี่ยน แต่ว่า นอกจากนั้นน่าจะไม่เปลี่ยนหรอก ไม่เปลี่ยนหรอก ไม่เปลี่ยนจนกว่าเราถึงโลกสอง เพราะมันจำเป็นต้องหาผลพระ ปิ้วปิ้ว ทิ้ง เรียบร้อย yes sir yes sir อะไรเนี่ย โอเค Yeah let's go ไป level up แล้ว สี่สิบหก แป๊บนึงนะ ผมขอ search code ก่อน search code เอ่อ แป๊บนึงนะ ผมโหลดกันเถอะ โอเคไหม โอเค Blox Fruits code เราจะมาหาโค้ดคูณสอง อี เอ็กซ์ พี อืม โอเค โอเค ดากอนอาบิว เอาแค่โค้ดหนึ่งพอก็ no โอเค อืม ผมไม่รู้ว่าทำไมเด็กคนนั้นจะขอผมผล ผลผม โอ้โห พอมันเป็นแบบนี้มันก็ โอเค โอเค ทำไมมัน มันน่าจะควรฟาร์ม quest นี้นะ แต่ว่ามันมีสองตัวอยู่นะ ผมจำได้ มันมี เอ็น พี ซี อีกสองตัว ผมจำได้ quest นี้ดีสุดแล้ว ผมไม่แนะนำฟาร์ม quest เลเวล สี่สิบห้า เลเวลสี่สิบ เพราะว่ามันไม่ค่อยดีเลย เอาจริงๆนะ คิดว่ามันไม่ค่อยดี ตามความคิดเห็นผมนะ มันแค่ความคิดเห็นผม แต่ว่าผมคิดว่า quest นั้นมันไม่ค่อยดีเลย ผมไม่แนะนำฟาร์ม quest นั้น เพราะว่ามัน คือมันต้อง มันต้องหา มันต้องเก็บตัวนานอะเออ แล้วเออไม่ค่อยชอบเปลืองเวลาคูณสอง อี เอ็กซ์ พี อะไรพวกนั้นอะ ผมก็เลยแนะนำนะ ผมแนะนำผมเริ่มเบาลงละไม่ดีไม่ดี ผมเริ่มเบาเอ่อผมก็เลยแนะนำให้ฟาร์ม quest เนี้ยถ้าถ้าทำได้นะ ถ้าไม่มีคนอื่นฟาร์ม ผมแนะนำฟาร์ม quest นี้ quest นี้เนี่ย ดี โอเค มันตีผมล้วนๆเลย โอเคเลเวลสี่สิบแปดแล้ว มันอาจจะให้ quest นั้นอาจจะให้เลเวลเยอะ แต่ผมไม่แนะนำจริงๆนะ เพราะผมบอกไม่แนะนำคือมันไม่ ผมไม่แนะนำจริงๆเลย อืม โอเค อืม โอ้เร็วเร็วเร็วจะได้ skill ต่อไปแล้ว มันจะได้ skill ต่อไปแล้วโย โอ้ยี่สิบเอ็ด โอเค ทำไมบอบบี้มันอยู่ตรงนั้น อ๋อ มันใช้ผล smoke มันก็เลยขอผม โอเค แต่ผล smoke จริงๆมันก็ดีอยู่นะ มันมันเป็นโลเกีย โลเกียก็ โลเกียก็ดีมัน ผมเคยใช้ผล smoke มันอาจจะไม่ค่อยดีมาก แต่ว่ามันก็พอได้อยู่ นี่ก็อย่างว่าหงุดหงิดมันคือผล smoke คือผล smoke อะมัน มันคือโลเกีย ผมไม่รู้ผมพูดอะไรได้อะมันคือโลเกีย มันก็เป็นโลเกียแล้วมันมันดีอะโลเกีย มันดีอยู่นะผล smoke ก็ถ้าได้ผล smoke ก็ แนะนำใช้อยู่ดีอะก็ใช้ไปเลย ถ้าไม่มีผลดีกว่านะ ถ้าไม่มีแบบผลไฟ ผลน้ำแข็ง ผล แมกมาหรืออะไร เพราะแมกมามันก็ยังดีนะ มันมันอาจจะเคยไม่ดีแต่มันก็ดีแล้วนะ จริงๆนะ เรื่องจริง ผมเห็นมันมีวิธีฟาร์มใหม่ใช้แมกมาน่าจะใช้ skill magma floor หรืออะไรเนี่ย แล้วทำให้ แล้วก็เดินไปข้างล่าง เอ็น พี ซี แล้วก็ไหม้มัน ใช้แมกใช้แมกมามัน ได้ยินว่ามัน hack ฟาร์มดีอยู่ แล้วผมเคยเห็นคนใช้ด้วย ผมเคยเห็นคนใช้ก็ ถ้ามันมีก็กินนอกจากมีผลแสงหรือผลไอหรืออะไรอะ โอ้โอ้ผมเผลอค่าใช้ โอเค ผมมีหกหมื่นแล้ว ผมต้องเลเวลหกสิบ ค่าบอบบี้ ถ้าอยากฟาร์มบอสจริงๆ ต่อไปที่ต่อไปคือถ้าอยากฟาร์มบอสจริงๆนะ ผมคิดถ้าฟาร์มบอสจริงๆ มันมีสองวิธีคือแบบสลับเซิร์ฟ แต่ว่า สลับเซิร์ฟอะมันแล้วแต่นะ เพราะบอสมันอาจจะไม่เกิดก็ได้ ผมก็ไม่รู้จริงๆ อันเนี้ย เพราะอันนี้มันแบบ random จริงๆเลย ถ้าคุณไม่ได้เซิร์ฟดีๆอ่ะก็ so sorry bro แต่ว่าถ้าคุณได้เซิร์ฟดีมันก็ เซิร์ฟดีอ่ะ เรียบร้อย เลเวลห้าสิบสอง ถ้าจะเป็นสายผมก็อัพแต่ผล แต่จริงๆวิธีที่ผมแนะนำถ้าอยากฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี จริงๆอ่ะ คือ ทำ quest ตัวเล็กๆพวกนี้พวก Pirate หรือ Boot อ่ะ ผมไม่แนะนำสลับเซิร์ฟ เพราะว่าบางทีมันอาจจะเปลืองเวลามากกว่าการ ทำแบบนี้ก็ได้ เพราะว่า คุณฟาร์มตลอดเรียนแบบเนี้ย แต่ว่าถ้าเป็นแบบ ถ้าเป็นบอสอ่ะ คุณต้องขอให้โชคดีแล้วเจอเซิร์ฟ แล้วเจอเซิร์ฟที่แบบมันมีบอสตลอดอ่ะ เพราะถ้าคุณโชคร้ายแล้วเจอเซิร์ฟที่ไม่มีบอสอ่ะ มันจะตัด อี เอ็กซ์ พี ของคุณต่อชั่วโมง แบบมันตัด แล้วสำหรับผู้เล่นพวกเราที่ไม่เหมือนยูทูบเบอร์ที่ ไม่สามารถเป็นฟาร์มแบบฟาร์มเร็วกว่าแสงได้อ่ะ มันก็ยากจริงๆนะ มัน มันไม่สมควรนะ เออ เพราะเราเป็นแบบ เราคือผู้เล่นปกติอ่ะ มัน เราไม่เหมือนยูทูบเบอร์ที่แบบงานเรา งานเราเป็น คือการเล่นเกมอ่ะ เป็นงานเรา ถ้าเป็นยูทูบเบอร์อ่ะ คือมันเป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว ที่ คือยูทูบเบอร์อ่ะ เขาทำเพราะมันเป็นแบบ มันเป็นอาชีพของเขา มันเป็นงานของเขา มันเป็นสิ่งที่เขาต้องทำ เพื่อเอาตังค์ซื้ออาหารกินหรืออะไรก็ตาม เพื่อเลี้ยง เลี้ยงตัวเองหรืออะไรก็ตาม แต่เราอ่ะ เราเป็นคนปกติ เรามีของอย่างอื่น เด็กก็มีการบ้าน ผู้ใหญ่ก็มีงานอาชีพที่แบบ แล้วก็มีงานอย่างอื่นด้วย ผมก็เลยแนะนำแบบนี้ ทำไมผมคุยนอกเรื่องจัง What? จริงๆนะ ผมทำไมผมคุยนอกเรื่อง งงมาก อ๋อ อยู่ดีๆก็เริ่มพูดถึงเรื่องนั้น อ๋อ ใช่ อ๋อ โอเค <laughs> ว้าว ว้าซ่า ผมไม่รู้จะพูดอะไรในเรื่องนี้ โอ้ เราได้ skill ใหม่แล้ว ไหนขอดูสิ โอ้ โอ้ my god เย้ เย้ ต่อไปเลเวลห้าสิบ อ๋อ คราวนี้เราไม่ต้องซื้อเรือแล้ว เย้ เย้ ผมฟังเพลงนี้ไปเลยนะ เออ บ๊อบบี้ยังไม่เกิดเลย ฟัน ติ้ง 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 มามามา วะ วะ ฮะ ไหนวะ ทำไมไม่ work ทำไม ทำไม skill ยิงไม่โดน อ๋อ นั่นไง นั่นไง บ๊อบบี้เกิดไหมเนี่ย เพื่อนเราฆ่าบ๊อบบี้ไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ ฆ่าบ๊อบบี้ไปแล้ว สงสัยฆ่า ฆ่าพอปลดล็อก quest ไปแล้ว เราก็แค่ทำ quest นี้ต่อเนี่ย เรา เพื่อนมาทำอะไรที่นี่ต่อเนี่ย มันจะมาฆ่าบ๊อบบี้หนึ่งรอบก่อนที่จะไปเกาะทะเลทรายเหรอ อ๋อ หรือว่ามาหาหีบ หรือว่าจะซื้อ ขา ขาดำซันจิ น่าจะใช่ น่าจะขาดำซันจิ เงี้ยว เรียบร้อย อือฮึโอเค ก็คือ segment นี้ เราฟาร์มเลเวลน้อยมากเลยนี่ขนาดเราไม่เหมือน อี พี ก่อนนะที่เรา เราเราตั้งใจหาผลแล้วเราก็ไม่ได้ฟาร์มเลเวลเยอะ อันนี้ อันนี้คือแบบ เราพยายามตั้งใจฟาร์มแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยเร็วอะไรขนาดนั้น มาเลย มาเลยครับ มาดิครับ ก็ปิ้ง มันกระเด็นแต่มัน กระเด็นแต่ว่าไม่เป็นไรก็มีเวลา cooldown เงี้ยว เอ็ด yes sir เลเวลใกล้ โอ้ บ๊อบบี้เกิด ฆ่าบ๊อบบี้ดีกว่า บ๊อบบี้เป็นเด็กใจดี ถึงเวลาไปฆ่าบ๊อบบี้กัน ท่านผู้ชม เราจะไปฆ่าบ๊อบบี้เพื่อเอาตังค์ บอป้องกันบอตังค์ของบ๊อบบี้ โอ้โอ้ตีแรงตีแรงจังตีแรงจังโอ้โนไอ้เจ้านายอ่า ปัง ปังปังปัง ขยับตลอดเราไม่สามารถบล็อกได้ ถ้าคุณเก่ง combat เกมอะไรก็ตามโลก demon อะโลกุน demon อะไรก็ไม่รู้ ผมแนะนำคุณคุณอย่าพยายามกด F เพื่อบล็อกเลย F มันเป็น skill บิน Get away from me I don't like you เหนียว เออ มาจากไหน No บ๊อบบี้เกิดใหม่ โอ้ Come on man Why you bully me แมวแมวแมว มาดีครับบ๊อบบี้มาดีครับไม่กลัวครับบอย คุณฆ่าผมไปแล้วรอบนึงแต่ไม่ได้แปลว่าคุณฆ่าผมได้อีกรอบนึงฮ่าฮ่า yes เราไปเกาะทะเลทรายได้แล้ว yes sir yes sir อ่า up เอา energy บ้างดีกว่า เกาะทะเลทรายจะอยู่ประมาณตรงนี้แหละ ถ้าที่ผมจำได้นะ ผมได้ยินอัปเดตออกไปเขาจะทำแมปใหม่แบบ เกาะส่วนมากจะกลายเป็นเกาะใหม่อะเกาะที่แบบใหญ่ๆ เกาะที่สำเกาะที่แบบมันดูไม่ค่อยดีอะ ได้ยินมันจะกลายเป็นเกาะใหม่ๆได้ยินว่า Pirate Village จะจะโดน revamp แล้วก็น่าจะมีเกาะกลางด้วยอีก Middle Town ไม่ใช่เกาะกลางนั้นนะครับผู้เล่นเบดวอล คนละเกาะกลาง บาย yeah สวัสดีครับคุณลุงครับ Desert Bandit โอ้ มันอยากไฟมันอยากไฟ มันอยากไฟวะ โอ้ เดี๋ยวนะ มันติดกลางอากาศหรืออะไร เรียบร้อย ผู้เล่นโลเกียสู้ง่ายอยู่นะถ้าคุณเป็นโลเกีย เพราะมันจะต้องมันกด skill ไม่ค่อยเป็น อย่า อย่า โดนเลยโดนเลยเดี๋ยวดีเดี๋ยวเดี๋ยวโดน ฮาดีไอเด็กโลเกียโง่ โอ้มันมาแล้วมันมันเริ่มมันเริ่มเก่งขึ้นแล้ว อะไรเนี่ย จะ เย้ let's go แล้วฆ่าตัวนี้ก่อนที่เด็กโลเกียจะกลับมา โบรทำไมไอ้คือคนโลเกียมันต้องลิงสัตว์ลิงท่าโจมตี อ๋อ no bro มันกลับมา มันกลับมาจัดการกับผมแล้ว มันกลับมาจริงๆแล้ว ฆ่าก่อน no ต้องฆ่าละต้องฆ่าละ โอเค มันอยากไฟ มันแค่อยากไฟเหรอ ผมเคย พี วี พี มาก่อนนะ ผมเคย พี วี พี กับเพื่อนผมใช้ผลเควกกับ มันใช้อะไรผลผลอะไรผลแมกมาหรือเปล่าลืมแล้ว แล้วเชื่อผมผมเคย พี วี พี ใช้ผลโลเกีย คุณอย่าคิดว่าคุณคนเดียวที่ พี วี พี ไม่ได้ ผมก็ไม่ได้เหมือนกัน มันเกี่ยวกับการวิ่งวิ่งและโจมตี bro โอ้ผมโลผมโลผมโล โอเค คราวนี้เราจะกลายเป็นผู้เล่น no energy mode no เรียบร้อย ตายสอง เรียบร้อยว่ะเรียบร้อย มันกลับมาอีกแน่ ต้องฆ่าให้หมดก่อน งั้นผมสวยแน่ โอ้มันจะมาอีกแล้ว มันจะมาไฟอีก มันจะไม่ยอม มันจะไม่ยอมเลย รู้เลยมันจะไม่ยอม มันไม่ชอบยอม มันจะสู้จนชีวิตมันหมดเลย อืม โอเค สงสัยมันยอมแล้ว สงสัยมันยอมจริงๆแล้ว อ๋อ มันยังไม่ยอม มันยังไม่ยอม โอเค ดีจัง ไม่ยอม bro เกมกากทำ damage เยอะกว่า ได้ไม่ได้คิว อะไรเนี่ย ต้องฆ่ามันต้องฆ่ามันตอนนี้เร็วๆ ไม่งั้นมันจะฆ่า แล้วผมก็จะไม่ได้คิว มันจะเปิด พี วี พี แล้ว ทำไมมันต้องมา พี วี พี ด้วยวะ คุณแม่ เด็กน้อย เด็กน้อยไม่ยอม ผมก็นึกว่ามันจะยอมจริงๆแล้ว แต่ว่ามัน มันจะเป็นคนเข้าใจ คนมี คนมีปัญญาดี แต่มัน มัน มันคิดอะไรอะ ผมทำ quest นี้แล้วผมพอแล้ว ไม่อยากเล่นกับคนบ้า บ้าคลั่ง มันตาม มันสู้ต่ออะไรเนี่ย ต่อไปมันจะเปิด พี วี พี ต่อเนี่ย มันลืมเปิด พี วี พี ออกไปแล้ว เมื่อกี้บ้ามาก โอ้ย คนนั้นแปลกจริง โอ้ขอคลิปนี้ขอลาไปก่อน ending ไม่ดี สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย